ถ้าสิ่งเก่าไม่ออกไปนะ สิ่งใหม่เข้ามาไม่ได้แน่นอน ความสงสัย กังวล เครียด กลัว ถ้ามันยังอยู่กับคุณ ไอ้ความเชื่อมั่น เชื่อใจ มันจะไม่เข้ามาแน่นอน คุณต้องปล่อยวาง ใช้ชีวิตวันต่อวันเนาะ มันช่วยได้ เพราะชีวิตเราไม่แน่นอน พรุ่งนี้ยังจะมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า ดังนั้นใช้ชีวิตวันนี้ แล้วมองย้อนกลับไป ไอ้ที่ลังเลสงสัยเกลียดใช้มาทั้งชีวิต ทำไมไม่สลัดออกเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่นชีวิตเชื่อใจว่าเขาจะดูแลฉัน เพราะที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้น คุณเจอปัญหาอะไรคุณแก้มันได้ตลอด เพราะตัวตนคนข้างในคุณน่ะโคตรยิ่งใหญ่ ขอให้คุณสงบใจ ทำสมาธิบ้างเนาะ แล้วถามกลับไปในตัวตนข้างในว่าคุณอยากให้เขาช่วยอะไร แล้วคุณรอฟังคำตอบ มันจะ pop up มาให้คุณ ครูขอให้คุณตระหนักรู้ตรงนี้เนาะ สิ่งเก่าไม่ออกไป สิ่งใหม่ไม่เข้ามา เหมือนตู้เสื้อผ้าเราอะตัวเก่าๆมีเต็มตู้ไปหมด ของใหม่เข้ามาไม่ได้แน่นอน วันนึงเราเคลียร์ตู้เสื้อผ้าโล่งเลย นั่นแหละของใหม่มันจะเข้ามาเหมือนกัน ภายในจิตใจเราก็เช่นกันก็เหมือนตู้เสื้อผ้า ถ้าคุณไม่เคลียร์ขยะเก่าๆของเก่าๆออก ของใหม่จะไม่เข้ามา ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้เนาะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูด้วย ครูขอให้คุณโชคดีเสมอจากใจ Kruthanya ค่ะ